รื่องของการดูแลหัวใจปัญหาที่เขามีอะเนาะก็มีหลอดเลือดมีกล้ามเนื้อมีการ สร้างพลังงานที่เพียงพอกับที่เขาต้องการเนี่ยถ้ามันไม่ทำไปควบคู่กันเนี่ยมันเหมือนคนอาบน้ำไม่เสร็จอะมันจะสะอาดได้ยังไง มีบางจุดที่ไม่ได้ดูแลเดี๋ยวมันก็ไปต่อโรคเป็นโรคอื่นหรือว่าไอ้โรคที่เป็นอยู่สมมุติว่าเกิดปัญหากับกล้ามเนื้ออยู่แล้วเนาะแล้วปล่อยให้ไขมันอุดตันเส้นเลือดแบบนี้ไม่ทำความสะอาดหลอดเลือดให้ดี เลือดก็ไหลมาเลี้ยงกล้ามเนื้อยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย เรื่องของโรคหัวใจเนี่ยมันจะสรุปจริงๆแล้ว grouping ไปในแค่3เรื่องก็คือมีปัญหาที่หลอดเลือดที่กล้ามเนื้อและการสร้างพลังงานของหัวใจนะคะในการแก้ปัญหาของหัวใจเนี่ยค่ะมันจะต้อง จัดการไปพร้อมๆกันนะคะต้องจัดการไปพร้อมๆกัน ถ้าไม่จัดการพร้อมๆกันนะเราแก้อันนึงแก้หลอดเลือดกล้ามเนื้อไม่ดูแลนะคะหรือว่าเราแก้กล้ามเนื้อหลอดเลือดไม่ดูแลเนาะอารมณ์มันเหมือนอะไรทำไมมันถึงต้องทำไปพร้อมๆกันลองนึกดูนะเวลาเราจะอาบน้ำเราอาบน้ำทุกวันใช่ไหมคะเราอาบน้ำทุกวันแต่สมมุติว่าเราสระผมอาบน้ำทุกวันเลยเราไม่ล้างหน้าเราไม่แปรงฟันเราทำอยู่อย่างเงี้ยเราทำมาตลอดแบบเนี้ยสะอาดไหมอะแล้วมันจะดีไหมสุดท้ายมันไม่ดีนะคะสุดท้ายมันก็ไม่ดีสุดท้ายมันก็ไม่ได้สะอาดจริงสุดท้ายสุขภาพเราก็ไม่ได้ดีจริงดังนั้นนะคะในเรื่องของการดูแลหัวใจก็เช่นเดียวกันเขาทำงานปัญหาที่เขามีอะเนาะก็มีหลอดเลือดมีกล้ามเนื้อมีการ สร้างพลังงานที่เพียงพอกับที่เขาต้องการเนี่ยถ้ามันไม่ทำไปควบคู่กันเนี่ยมันเหมือนคนอาบน้ำไม่เสร็จอะมันจะสะอาดได้ยังไงนะคะวันหนึ่งเมื่อปล่อยให้มันแบบมีบางจุดที่ไม่ได้ดูแลเดี๋ยวมันก็ไปต่อโรคเป็นโรคอื่นหรือว่าไอ้โรคที่เป็นอยู่สมมุติว่าเกิดปัญหากับกล้ามเนื้ออยู่แล้วเนาะแล้วปล่อยให้ไขมันอุดตันเส้นเลือดแบบนี้ไม่ทำความสะอาดหลอดเลือดให้ดี เลือดก็ไหลมาเลี้ยงกล้ามเนื้อยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยกล้ามเนื้อยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยแล้วพอกล้ามเนื้อแย่บีบตัวก็ไม่ดีแล้วทั้งที่หัวใจต้องบีบตัวตลอดเวลาแต่กล้ามเนื้อก็บีบตัวได้ไม่ดีหัวใจก็เหนื่อยหนักมากขึ้นไหมเหนื่อยหนักมากขึ้นแล้วแถมสร้างพลังงานไม่ค่อยได้อีก มันจะไม่แย่หนักกว่าเดิมได้ยังไงเพราะฉะนั้นนะคะคุณถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจแล้วคุณต้องดูแลไอ้3จะเรียกว่า3อะไรดีอะ3แกนเนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของหลอดเลือดกล้ามเนื้อแล้วก็ การสร้างพลังงานของเขาเนอะเป็น3แกนอย่างนี้มันต้องดูแลไปทั้ง3ข้อเนี้ย ไปพร้อมๆกันถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะเรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ